บ้านดอนมันนะครับบ้านดอนมันอยู่แถวไหนบ้านดอนมัน อยู่แถวไหนเนาะบ้านดอนมันดอนมันก็อยู่ในป่านี่ครับ แล้วก็นี่บ้านใหม่กอ ทางขวามือนี่ก็เป็นบ้าน หนองจำปาครับ อันนี้มาเที่ยวทุ่งนามาดูธรรมชาติปลูกสุดสูบโอโซนนะครับอันนี้ก็เป็นเขา ดูครับอันนี้เป็นเขา อีกกำลังจะตั้งท้องนะครับใบธงเริ่มชี้ละ ใบชี้คือมันใบเริ่มแข็งๆแล้วต้นแตกกอนะครับก็จะมียาบ้าง จะมียาบ้างป้าปลาย ถ้าบ้านไหนขยันเสาร์ที่ก็จะมาถอนยาถอนกล้า ยาก็ไม่ค่อยมี วันไหนไม่ค่อยมีเวลาก็ขึ้นป้าปลายบางทีก็เคยฉีดยา แต่ตอนนี้เขา ไม่ค่อยฉีดแล้วครับเพราะยาเขาพยายามเก็บนะครับ ครับอ่ามาดูนี่ครับชอภูมิใจเสนอครับอันนี้เขา ตอนแรกก็คิดว่าดำแต่ไม่ใช่ นะครับเดี๋ยวไปคุยน้องคนสวยเขา เขาเลยหยอดนะครับ อ่าเดี๋ยวไปถามคนเขาทำนาบิงนี่ครับเชิญตามมาเลยครับ <laughs> อันนั้นก็หยอดนี่
อันนี้ก็หยอดค่ะ
อันนี้เจอคุณลุงสนองกับคุณป้า ปานีกำลังอยู่ใน เอ่อเกี่ยวเข่าอยู่ครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่าอันนี้น้องอะไรเนาะ
แสนค่ะ
น้องแตนนะครับอยู่นนสูงน้องแตนเนี่ยอยากรู้ที่ไปเที่ยวมาของเข่าแปลงนี่
ค่ะ
อธิบายฟังดู
อันนี้แต่อันนี้จะอันนี้จะเพิ่งหยอดค่ะ
อันนี้เข่าเขาเรียกเขาอะไร
ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ค่ะ
เอ่อหยอดหยอดนี่หมายความว่ายังไง
หมายถึงเราปั๊บนาดินไทยปั๊บนาดินใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเราก็เอาจกขุดเป็นร่องอะค่ะ
จกคุดเป็นร่อง
ค่ะ เป็นเป็นหลุมเล็กๆถ้าเป็นแนว
อ๋อ
เราก็หยอดหลุมละสี่ห้าเม็ดทุกหลุมสี่ห้าเม็ดเหมือนการหยอดข้าวโพดเลยค่ะ
อืม อืมแต่ทีนี้มันจะงอกสักกี่วันจะงอกแล้วน้ำมันลดไหม
มันไม่ลดค่ะ อันนี้รอฝน
เราฝนก็งอก
ค่ะ รอฝนตกมามันก็จะงอกหน่อย ดอกงอกงอกช้าเร็วขึ้นอยู่กับฝนตกลงมาค่ะ
อืมอืมอืม
จ้ะแต่มันก็จะไม่เสียเพราะว่าเราหยอดใต้ดินไปแล้ว มันกับนกนกก็จะไม่มากิน
อืม ใช่ใช่
ปกติเราหว่านทิ้งอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นพวกนกอะไรมากินอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่อย่างนี้เราหยอดลงไปใต้ดินนกยังไม่มากิน
ครับอืม
แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันจะงอกช้ากว่ากันหว่านมัน
อืม
แต่เวลามันงอกออกมามันก็จะสวยเป็นทิวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสวยจริง
ค่ะ
อีก เดือนหน้าก็เริ่มออกรวงเนาะ
ใช่ค่ะน่าอันนั้นน่ะจะออกก่อนค่ะ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นแรก
อ๋อ อ่ะ
รุ่นแรกที่ทำเลย
อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นหนึ่งอันนู้นรุ่นสองอันนี้รุ่นสามแสดงว่า
ใช่ค่ะ รุ่นสองอันนี้รุ่นที่สาม
ห่างกันเดือนเดือนเดือน
อันนี้ก็จะเป็นมีนาเมษาแต่อันนี้จะเป็นมิถุนา
เริ่มเริ่มปลูกมีนาเริ่มปลูกเม
ษา
ษานี่เริ่มปลูก
อันนี้ มิถุนาค่ะ
มิถุนา
อันนี้ก็จะห่างหน่อยเพราะว่าช่วงนั้นฝนมันทิ้งช่วง
อันนี้ประมาณสามมิมิมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหาสี่เดือน
ค่ะ อันนี้
ประมาณสี่เดือน
เกี่ยวได้ละ
สี่เดือน
ใช่ค่ะ
สามเดือน สองเดือน
ใช่ค่ะ
โอเคครับอืมก็ ตอนนี้อันนี้ข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียว
ปลูก ปลูก ทำไม
ปลูกไปเพื่อทำข้าวเหมาอ่อน
อ๋อ
ข้าวเหมาอ่อน
แสดงว่าบ้านอยู่ครับ บ้านอยู่ไหน
อยู่บ้านโนนน้อยค่ะ
บ้านโน้นน้อย
ค่ะอยู่บ้านโนนน้อย
อยู่บ้านโน้นน้อย
ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวนะ ก่อนจะเดี๋ยวก่อนจะได้เขา ทำไมเขาไม่ปลูกข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเจ้าเนาะ
อันนี้ข้าวเจ้าค่ะ
ทำไมเขาไม่เอาข้าวเจ้าทำ
ข้าวเจ้าไม่สามารถทำเป็นเป็นข้าวเหนียวแล้วมาเป็นข้าวเหมาอ่อนได้ค่ะข้าวเจ้ามันจะแข็ง
อ๋อเหรอ
แต่ข้าวเหนียวที่เราเลือกไป
เขาเดี๋ยวข้าวเจ้าที่ขาวๆไอ้ข้าวเมาขาวๆนั่นก็ทำด้วยข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
ข้าวเมาพ่อข้าวเมาโปทำด้วยข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะ ข้าวเจ้าค่ะ
อ๋อข้าวเจ้าไอ้ขาวๆที่แข็งๆนะครับ
ค่ะ
ข้าวเหมาหมุก ถ้าเป็นข้าวเหนียว
อ๋อ
ถ้ามันแก่ก็เรียกข้าวเหมาหมุก
อืม
อ๋อ
เอออันนี้เลยทำจากข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวค่ะ
เอ่อข้าวเหนียวข้าวเมาอ่อนทำจากข้าวเหนียวอืม
ค่ะที่ที่เป็นน้ำนม ไม่ใช่เป็นแบบแข็งไม่ใช่เป็นแบบ น้ำแก่มากแล้วนะคะ
อ๋อ
จะเป็นแค่น้ำนมที่เราเลือกเอาอะค่ะ
เอามาดูครับมาดูกันครับ
ทีนี้ยังไม่ได้ค่ะแบบนี้ยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยว
อันนี้ยังไม่ได้ค่ะอันนี้อันนี้อันนี้ยังยังเป็นรีบอยู่ยัง
แป๊บเดียว อ๋อยัง
ยังไม่ตั้งน้ำนม
ยังไม่มี
เราเอาแค่แบบปลายแข็งแต่ว่ากกรวงจะเป็นน้ำนม
อืม อืม
เนี่ย
เป็นไต่
เวลาเราเลือกเราจะเลือกยังไงค่ะ
ๆนะครับมาดูเข่า อันนี้ เข่าในการเลือกทำข้าวเหนียว
ใช่ค่ะทำข้าวมาอ่อน
ไปทำข้าวเหมาอ่อน ลักษณะลองอธิบายฟังดู
นี่ค่ะเราจะเลือกปลายรวงที่มันออกเป็นสีเหลืองแล้ว
ปลายรวงเริ่มเป็นสีเหลืองนิดๆตะโคน
ค่ะนิดๆแล้วก็ กกรวง
ก็เรียกกก
ค่ะกกมันกกมันก็จะเป็นยังสีเขียวแล้วก็ยังเป็นน้ำนมอยู่ค่ะ
โคนก็คือกก ยัง น้ำนมคืออะไร
ใช่น้ำนม
ลองกัดดู
ใช่ลองลองดู มันจะแบบไม่ไม่แข็งมากหรือว่าไม่
น้ำนมนี่ครับเนี่ย ขาวๆนี่ครับน้ำนม
ใช่จะเป็นยังยังเป็นน้ำนมอยู่ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่ายังเป็นน้ำนมอยู่แบบนี้
อืม
ค่ะนี่
นี่คือน้ำนมเขา
นี่นะคะ จะขาวเนี่ยน้ำนมมันจะออกมาเนี่ยค่ะ
อืม
นี่คือน้ำนมเขา นะคะ ต่อไปก็จะแก่กว่าเดิมไปหน่อยนึง
เนี่ยอันอันอันนี้ปลายก็แข็ง
ใช่ค่ะ
จะเป็นข้าวสารแต่ไม่ยังไม่ถึงแต่ว่าพอไปขัวปั๊บจะเป็นสีเขียวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะนี่เลยค่ะที่มาของคำว่ากกกระป๋ายก
เราทดลองกันแล้ว อืม
กลวงกระป๋ายลวงที่ราคาจะแตกต่างกันออกไป
ขอโทษที่กระเด็น
กกลวง กกลวงกระป๋ายลวงนะคะ
<laughs> เสียภาพพจน์ <laughs> อันนี้อะไรนะอันนี้ก๊ก
อันนี้กกค่ะ
อ่ะเอาใหม่ดู
อันนี้กกช่วงนี้จะเป็นกกค่ะนี่ช่วงนี้จะเป็นกกแล้วนะเราจะเลือกให้
อันนี้ก๊ก ช่วงนี้ก๊ก
ใช่ค่ะปลายก็จะ
ช่วงปลายขึ้นนี่
ใช่ค่ะช่วงนี้คือปลายคือปลายรวงค่ะ
ปลาย
ปลายมันก็จะเป็นสีแดง
<laughs> อันนี้เอาสีน้ำตาลเนาะก่อนจะเก็บอืม
ออกจะออกจะเป็นสีเหลืองค่ะ
อ่าแต่ก็ใช้ได้
สีเหลืองออกส้มอันนี้ใช้ได้ค่ะ
พอเวลาทำแล้วก็ไปแยกใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องไปแยกแยกตาม
แยกทางปลายแยกทางโคน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะนั้น
แยกกกกระป๋าย
แยกก็ปลายอันไหนที่เขากินอร่อย
ใช่ค่ะ กกค่ะกกรวงจะอ่อน
โกกลวงจะอ่อน
จะนิ่ม
นะ โอเคครับ อันนั้นก็ เนี่ยก็จะได้ข้าวเหนียวมา
ใช่กว่าจะได้
กูได้ ก็จะได้ข้าวเหมาอ่อน
เราต้องเลือกเอาที่ละลวงหน่อยค่ะ
มาตั้งมาตั้งเพียงหนึ่งโอ้พี่น้องเลยยากเย็น ลุงแกะลุงเกี่ยวยากไหม
ไม่ยากแล้วครับ
นี่ลองไปดูพจน์ดูคุณลุงคุณลุงสมัยเอ้ย <laughs> ลุงสนอง
คุณพ่อสนองค่ะ
พ่อสนอง อันหนึ่งก็คุณแม่ปณีนะครับทำไมต้องมาทำไอ้ตะข่าย
นกครับกันนก
นี่
ดักนกค่ะกันนกกันนกมันลงเพราะว่า
เดี๋ยว เราเราเราต้องมาถึงข้างๆข้างๆหรือว่าแค่นี้ก็ไม่ได้
เอาแค่นี้ก็พอค่ะแต่ตอนที่เรายังไม่เด็ดเราก็จะไม่ไม่ชูมันขึ้นเราก็จะงุ่มมันลงเพื่อให้นกไม่ลงนะคะ
นะ อืม อืม
เพราะช่วงเนี้ยที่เราทำตะข่ายเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาใกล้อื่นยังไม่ออกใช่ไหมคะอย่างเนี้ยบิงเนี่ย
อืม
ทั่วไปอ่ะออกบิงเดี๋ยวอย่างเงี้ยนกมันก็จะมาลุมกิน
อืม
พอตรงอื่นมันยังไม่ออกเราก็จะเสียหายพอเวลานกมันลงมันมันลูดไปหมดแล้วค่ะมันเสียเราก็มาคุมตะข่ายไว้
อืม
คุมตะข่ายไว้ก็จะได้ไม่ต้องไล่นก
โอเคครับ นี่คือชีวิตชาวนา ในการทำข้าวเม่าอ่อน นะครับ มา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 อยู่ในทุ่งนา ทุ่งนา รู้ไหมครับผมตื่นตีหก ผมตื่นจริง ผมเนี่ยเมื่อคืน รับแล้วตื่นตื่นประมาณตีตีหนึ่งครึ่ง ตื่นขึ้นมาก็ไม่ทำอะไรก็ นัดทั้งน้องเข้าไปประมาณตีสี่ผมก็นั่ง อะไรก็กลัวจะรับถ้ารับยาวเลยตีสี่เลยขับรถมาจากโนนสูงมาบ้านนนนนน้อย ครับมากับมืดอยู่ครับ ก็มา ไปไปดูการทำข้าวเหมาช่วงส่งตลาดเมื่อเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้ครับ แต่ตอนนี้มา ดู ทำเก็บ ลุงก็ป้ามา เกี่ยวเข่าไปเลือก คนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ย มาเกี่ยวมันจะเข้าท่าไหม
ไม่ค่ะมันเราเราต้องเลือกอันที่มันสามารถไปทำต่อได้ค่ะหมายถึงที่มันแก่เต็มที่อะค่ะถึงไปทำต่อได้แต่ว่าเราต้องเลือกอันที่แบบ
อืม
ถ้ามันเหลืองไปแล้วแบบมัน มันเหลืองมากไปแล้วมันไม่สามารถทำได้ค่ะมันจะแข็ง
อืม แล้วก็ถ้าเหลืองก็ปล่อยทิ้งไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไปไปทิ้งไว้ทำแนวได้เลยค่ะ
เพื่อ อ่ะ เอาไว้ทำแนวรู้จักทำแนวไหมครับเหลืองไว้ทำแนวไว้ทำพันธุ์ปีหน้าครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็มาดูรีวิว เอาบ้านเองนะครับ ครับขอบคุณมากครับอ่ะลองมาดูท้องทุ่งนานะครับ ท้องทุ่งนาเขียวขจี นะครับอันนี้ข้าวเจ้าด้วยครับกำลังแตกคอรวงเอ้ยไม่กำลังแตก แตกแตกแตกจะแตกรวงแตกต้นนะครับครับวันนี้ก็ เอฟ ซี ขอ กินข้าวอร่อยนะครับตอนยามเช้าครับวันนี้ที่เจ็ดกันยายนหกสามครับครับสวัสดีครับ